กรณีกล่องปลูกไม่พอนะคะ เราควรจะเลี้ยงผักในถาดเพาะนานสูงสุดกี่วันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ผักเราขม เดี๋ยวไปชมกันค่ะ ขออนุญาตสลับกล้องมาดูต้นกล้าในถาดเพาะของเรานะคะ อ่ะ วันนี้นะคะ เตรียมที่จะลงกล่องอีกนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่ากล่องปลูกไม่พอนะคะ กล่องอนุบาลก็ไม่พอเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีปัญหาว่าต้นกล้ามันก็จะมามาออกันอยู่ที่ถาดเพาะนานหน่อยนะคะ ซึ่งหลายคนก็สงสัยว่าต้นกล้าผักสลัดเนี่ยจะควรจะเลี้ยงไว้ในถาดอนุบาลนานนานสูงสุดได้กี่วันนะคะ อันนี้เป็นต้นกล้ากรีนโอ๊กนะคะ เป็นกรีนโอ๊กวันนี้อายุ ยี่สิบ วันพอดีนะคะ ดูสภาพก็จะต้นค่อนข้างที่จะยืดแล้วนะคะ เพราะว่าสาเหตุที่อยู่ในถาดเพาะนานก็เพราะว่าไม่มีกล่องที่จะลงแล้วนะคะ ก็เลยจะจะต้องรอรอให้มีมีกล่องว่างก่อนนะคะ ถึงจะลงเนี่ยวันนี้ก็เตรียมน้ำปุ๋ยที่จะลงแล้วนะคะเพื่อนๆ จริงๆแล้วระยะเวลาการเพาะสลัดนะคะ มันจะใช้เวลาอยู่ที่ สิบสี่ วันนะคะ สิบสี่ วันก็คือลอยน้ำเปล่า เจ็ด วัน แล้วหลังจากนั้นก็ลอยน้ำปุ๋ยอีก เจ็ด วันเป็น สิบสี่ วันนะคะ หลังจากนั้นก็จะย้ายลงกล่องปลูกเลย หรือว่าจะลงกล่องอนุบาลก่อนก็ได้นะคะ ในกรณีที่มีกล่องพอนะคะ แต่ทีนี้เมื่อมันไม่มีกล่องนะ เราก็จะต้องเลี้ยงไว้ในถาดเพาะไปก่อน ซึ่งถามว่าเราควรจะเลี้ยงไว้ในถาดเพาะนานได้สูงสุดกี่วันนะคะ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ของเองนะคะ ผักสลัดเนี่ยอายุประมาณเต็มที่เลยจะจะได้แค่ ห้าสิบ วัน เพราะถ้าเอ่อเต็มที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันเนี่ย เพราะว่าถ้าเกินไปกว่านี้มันก็จะมีรสชาติที่จะขมและเวลาเอาไปขายมันก็จะทำให้เราเสียลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เราก็จะควรจะเลี้ยงประมาณแค่ไม่เกิน สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันนะคะ ทีนี้พอเราอยู่ในถาดเพาะไปแล้ว ยี่สิบ วัน มันก็จะเหลือระยะเวลาอยู่ในกล่องปลูกอีก สามสิบ วัน มันก็จะประมาณ สี่สิบสี่ สี่สิบห้า วันแล้วนะคะ ทีนี้ระยะเวลาในการเลทมันก็จะอยู่แค่ ห้า วัน แล้วก็มันขึ้นขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปเลทในช่วงอยู่ในถาดเพาะ หรือว่าจะให้มันมาอยู่ในกล่องปลูกนานนะคะ แต่ว่าเต็มที่แล้วก็คือเฉลี่ยอย่าให้เกิน ห้าสิบ วันนั่นเองนะคะ ซึ่งของเองนานที่สุดที่อยู่ในถาดเพาะก็จะอยู่แค่ ยี่สิบ วัน ยี่สิบเอ็ด วันแค่นั้นเองนะคะ ก็ประมาณนี้ไม่เกินนะคะ ถ้านานกว่านี้ก็จะ ถ้าภาษาอีสานก็จะเรียกว่าดึกเขาปลาโลดเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นภาษาใต้นี่ก็คือ โยนไม่ได้ได้โยนอย่าได้ยินเที่ยงต๊อกนะทุกคนนะค่ะ เพราะว่า ยังไง เพราะว่าถ้าไว้นานมันก็ขมแหละมันก็ทำให้เราเสียลูกค้า เพราะฉะนั้น ก็ขายไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะจะคำนวณอายุให้ถูกด้วยนะคะ ไม่ว่าเราจะให้จะเลทในช่วงไหนจะให้ ไปให้อยู่ในกล่องปลูกนาน หรือว่าจะให้อยู่ในถาดเพาะนานเนี่ย เราก็จะต้องนับเวลาคำนวณดูด้วยว่าอย่าให้เกิน ห้าสิบ วันนั่นเอง ซึ่งมันไม่ได้มีกฎตายตัวว่าจะต้องอยู่ในกล่อง ถาดเพาะเท่าไหร่เท่าไหร่ หรือว่าถ้าต้นมันโอเคอยู่อย่างอยู่ในถาดเพาะเกิน ยี่สิบ วันไปแล้ว อย่างอยู่ในถาดเพาะเกิน ยี่สิบ วันไปแล้วก็ได้ ถ้าสภาพต้นกล้าของเรายังพร้อมที่จะลงอยู่นะคะ อย่างถ้าต้นไม่ยืดไม่อะไรก็ ก็ยังได้อยู่นะคะ มันไม่มีกฎตายตัวเพียงแต่ว่าอายุเนี่ยอย่าให้เกิน ห้าสิบ วันแค่นั้นเอง เพราะมันจะขมนะคะ สลัดเนี่ยพอขมแล้วมันจะเสียรสชาติทันทีเลยนะคะ วันนี้มาถ่ายค่ำนิดนึงนะคะ เพื่อนๆติดภารกิจก็เลยได้ถ่ายค่ำไปนิดนึงนะคะ ประกอบกับนี่นะคะ ฝน ยังมืดอยู่นะ มืดฝนนะคะ เพราะว่าฝนยังตกอยู่นะคะ ภาคใต้ ส่วนภาคอื่นก็น่าจะเป็นช่วงย่างเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว อากาศเริ่มดี เริ่มปลูกผักได้นะ ยกเว้นภาคใต้ฝนก็ยังตกชุกหนาแน่นเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ